เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อถัดมาครับผมคำชี้แจงเนี่ยคือข้อนี้จะเป็นข้อรวมเนอะเป็นข้อแปดสิบสองกับแปดสิบสามข้อมูลต่อไปเนี้ยใช้คำตอบคำ ใช้ตอบคำถามข้อแปดสิบสองถึงแปดสิบสาม ปฏิกิริยาระหว่างไอโอดีนกับอะซิโตนเกิดได้ดีในกรดหรือก็คือปฏิกิริยาที่เขาให้มาเนี่ยตามนี้เลย เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเมื่อทำการทดลองหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วงหนึ่งนาทีแรกเนี่ยโดยเปลี่ยนความเข้มข้นของสารต่างๆได้ผลดังนี้ พอน้องดูเนี่ยเขาก็จะให้ตารางมาเนาะเป็นตารางรูปนี้ แบบความเข้มข้น I ความเข้มข้นของอะซิโตนความเข้มข้นของโปรตอนหรือก็คือกรด แล้วก็ความเออแล้วก็อัตรานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันเขาบอกข้อแปดสิบสองเนี่ยเขาถามข้อใดสรุปผิดถูกปะ อ่าทีนี้เราก็อ่านทีละตัวเลยทีละ choice อย่าง choice หนึ่งเนี่ยเขาบอกอัตราการเกิดปฏิกิริยาขึ้นกับความเข้มข้นของอะซิโตนและกรด จริงหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูที่ตารางเนาะ ยังไงหมายถึงขึ้นกับความเข้มข้นของอะซิโตนกับกรดน้องต้องดูว่ามันมีคู่ไหนที่บ่งบอกว่าเออความเข้มข้นของ ไอ สอง มันเออเท่าเดิมแล้วก็โปรตอนเท่าเดิมแล้วเทียบว่าพอเราเพิ่มอะซิโตนเนี่ย อัตราเพิ่มหรือเปล่าหรือเออแล้วก็เราก็ต้องทำดูว่าเออกรดช่วยช่วยด้วยหรือหรือเปล่าใช่ปะ แล้วก็ต้องดูอีกคู่ที่ว่ามี ไอ สอง เนี่ยคงที่แล้วก็อะซิโตนเนี่ยคงที่ เพื่อดูว่าเอออัตราเนี่ยมันเพิ่มหรือเปล่าถูกปะ ทีนี้แล้วก็มาดูกันมีปฏิกิริยาไหนบ้างเปิดมาคู่แรกน้องก็เห็นเลยเนอะว่าเออคู่เนี้ย ไอ สอง กับโปรตอนน่ะมันเท่ากันน่ะแล้วความเข้มข้นอะซิโตนมันก็เพิ่มขึ้นสองเท่าอ่ะเอ้ยอัตราก็เพิ่มขึ้นสองเท่าแปลว่าอะซิโตนเกี่ยวเนอะ เพราะฉะนั้นน่ะเราไปติ๊กถูกที่อะซิโตนก่อนเลย เอออะซิโตนเกี่ยวทีนี้กรดเกี่ยวหรือเปล่า น้องมาดูกัน ยกตัวอย่างเช่น จาก เอ้ยพี่ผมเห็นคู่นี้แล้ว เอ้ยคู่นี้มันเท่าเดิมอ่ะทั้ง ไอ สอง และ อะซิโตนเลยส่วนโปรตอนนี่คูณสองอ่ะพี่เอ้ยพี่แต่อัตราเขาให้เป็น y อ่ะ y หมายถึงอะไรอ่ะพี่ ถ้า เห็นอย่างนี้นะครับจริงๆน้องสามารถสรุปได้เลยถ้าไม่ใช่ตัวแปรตัวเดิมถือว่าค่ามันต้องเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่แต่ยังไงก็แปลว่าเปลี่ยนเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆน้องสามารถสรุปได้แล้วว่าเออ กรดของเราเนี่ยมีผลข้อหนึ่งเนี่ยถูกแน่นอน ยังไงข้อหนึ่งก็ถูกครับผม โอเคเรามาดูข้อช้อยสองกัน ช้อยสองเขาว่าไงช้อยสองเขาบอกว่า H บวกในตารางเนี่ยคือ เอช ไอ ในปฏิกิริยา H บวกในตาราง ตัวนี้ เนาะ คือ เอช ไอ ในปฏิกิริยา น้องว่าใช่ปะ ลองคิดดูเนาะ เอช ไอ คือผลิตภัณฑ์ แต่ ถ้าเขาเขียนอย่างนี้หมายความว่าเขาใส่ไปในตั้งแต่ตอนแรกปะ แล้วโปรตอนควรจะเป็น เอช ไอ หรือเปล่า โอเค เป็นได้อาจจะใส่ไปตั้งแต่แรก แต่มันไม่เสมอไปถูกปะครับน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสองเนี่ยผิดแน่นอน น้องอาจจะดูว่าแบบเออพี่มันก็เป็นไปได้นะ แต่ก็คือต้องผิดน้อง เพราะว่ามันมีความเป็นไปไม่ มันคือมีความเป็นไปไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยยังไงก็ผิด เพราะว่าโปรตอนตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้ จะใส่อะไรก็ได้อะอาจจะเป็นไฮโดรคลอริก เอ่อไฮโดรเจนคาร์บอเนต ไฮโดรเจนใน ไนเตรตอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับน้อง แต่ เขาบอกว่าคือ เอช ไอ ในปฏิกิริยา ซึ่ง มันไม่ใช่ด้วย ถ้าเป็น เอช ไอ ในปฏิกิริยาคือเราต้องรอผลิตภัณฑ์ออกก่อนถูกปะครับ แล้วเขาบอกว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้ดีในกรด เพราะฉะนั้นเหมือนน้องต้องใส่กรดไปตั้งแต่แรก แต่ เอช ไอ เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ถูกปะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่สามารถเกิดปฏิกิริยานี้ได้ถ้าสมมติมันเป็น เอช ไอ ในปฏิกิริยาเนอะโอเค ทีนี้ ก็คิดไว้ก่อนว่าเออน่าจะตอบสองแหละ วงไว้ก่อนได้เลย มาดูช้อยสามเนอะเขาบอก y เนี่ยเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ จริงหรือเปล่า แล้วก็ต้องมาดูกัน เออ ทีนี้น้องก็มาดู อ้าวพี่ สรุปเราก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ เพราะมันเป็น y ติดไว้เราไม่รู้เป็น สี่ เอ็กซ์ หรือเปล่า ข้อนี้น่าตอบกว่าอีก ไม่ใช่เหรอพี่ อะไรอย่างนี้ ทีนี้ถ้าจะทำอย่างนั้นนะเราต้องรู้ว่า เออ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอะซิเตตเนี่ยมันมีผลนะ แต่มันคงที่เนี่ย มันคงที่แล้ว เอ่อ ไอ สองเนี่ย มันมีผลอะไรกับอัตราหรือเปล่า เราก็ต้องลองมาคิดดูเนอะ สมมุติอะเราไปดูเทียบคู่อื่นใหม่ เราเทียบคู่นี้ พี่เปลี่ยนเป็นใช้ปากกาน้ำเงิน เทียบคู่นี้ ดู ไอ สอง มันคูณสองเนอะ เพิ่มขึ้นไป แล้วเรามาดูอัตรา อ้าวพี่อัตรามันเท่าเดิมคูณหนึ่งเท่าเดิมเลย แปลว่า ไอ สอง ไม่มีผลต่อปฏิกิริยาถูกป่ะครับน้อง ความเข้มข้นของ ไอโอดีนเนี่ย ไม่มีผลต่อปฏิกิริยาเนอะถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องสนใจ ไอ สอง เลยก็ได้นะ พี่ขอเขียนปะปะ เพราะเดี๋ยวมันต้องใช้ต่อ ไม่ต้องสนใจ ไอ สอง เลยก็ได้ สนใจแค่สองตัวนี้ก็พอ ทีนี้น้องก็แค่หาปฏิกิริยาที่อะซิเตตเนี่ย ไออะซิโตนเนี่ยมันเท่าเดิม แล้วกรดเนี่ยเปลี่ยนไป มีปฏิกิริยาอะไรบ้าง อ่ะ เช่น น้องก็ลองดู เอ อันไหนอะซิเตตเท่าเดิม อ๋อ นี่ไงคู่แรกกับคู่ที่สี่ป่ะ เนอะ เออเนี่ยคู่แรกอะซิโตนนี่เท่าเดิมอ่ะพี่แต่นี้กรดคูณสอง เอ้ยอัตรามันคูณสองด้วยอ่ะพี่ เอ้ยแปลว่ามันขึ้นกับกรดนะแล้วขึ้นตามความเข้มข้นเท่าตัวเลยสมมติกรดเพิ่มสามเท่าอัตราก็จะเพิ่มสามเท่ากรดเพิ่มสองเท่าอัตราก็เพิ่มสองเท่าเนอะถูกปะเออทีนี้เรามาดูคำตอบของเราว่า y เป็นเท่าไหร่ถูกปะ ทีนี้เออ i สองไม่มีผลแล้ว ยังไงก็ไม่ต้องสนใจเนอะแล้ว อะซิโตนของเราเนี่ย อะซิโตนของเราเนี่ย เอ้ยมันเท่าเดิมแปลว่าเราสนใจแค่โปรตอนพอแล้วเอ้ยพี่โปรตอนเพิ่มคูณสองอ่ะเพราะฉะนั้นจาก สอง เอ็กซ์ มันก็ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ คูณสี่ป่ะพี่ เอ้ย สอง เอ็กซ์ คูณสองป่ะพี่ มันก็ต้องได้เป็น สี่ เอ็กซ์ พี่เป็นคำตอบเนอะเรากลับมาดูเฮ้ยพี่ y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ถูกเพราะฉะนั้นข้อเราข้อสามเนี่ยถูกแน่นอนเราไม่ตอบข้อนี้ครับผม โอเคใกล้ได้ถึงจุดจบแหละของข้อแปดสิบสองเนี่ย โอเคมาดูต่อช้อยสี่เนี่ยเขาบอกว่าไงเขาบอกถ้าเขียนกราฟระหว่างความเข้มข้นของ ไอ สอง เนี่ยเป็นแกน x กับอัตราเป็นแกน y จะได้เส้นตรงที่ความชันเป็นศูนย์ จริงหรือเปล่าเราลองเขียนดูเนาะ เขียนตรงไหนดีเขียนตรงนี้ละกันมีพื้นที่ว่างๆตรงนี้เนาะ แกน y เป็นอะไรนะ จัดกระดาษแป๊บนึง เห็นไหมเออเห็นเห็น ไอ สอง เนี่ย เป็นแกน x แกน y นี่เป็นอัตราพี่เป็นอัตรา เอออัตรา แล้วเขาบอกเส้นตรงที่มีความชันเป็นศูนย์แปลว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เส้นตรง ราบอย่างนี้ ใช่จริงหรือเปล่าน้องก็ลองคิดดู จากที่เราทำตารางตรงนี้ไปแล้วเรารู้ว่าเออ ไอ สอง ของเรามันไม่มีผลต่อปฏิกิริยาถูกป่ะไม่มีผลต่ออัตราของเราเพราะฉะนั้น ไอ สอง เนี่ยจะเป็นความเข้มข้นของไอโอดีนเนี่ยจะเป็นเท่าใดก็ได้อัตราก็ยังเท่าเดิม เราลองมาดูกัน ที่กราฟที่เขาบอกมา เอ้ยพี่เนี่ย ไอ สอง เป็นเท่าใดก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศูนย์ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ร้อยหนึ่งอัตรามันเท่าเดิมตลอดเลยอ่ะพี่อัตราคือจุดๆเนี้ยเรากำหนดให้เป็น A อ่ะพี่เอออัตราเป็น A คงที่เท่าเดิมเลยอ่ะ I มันจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะ อัตรามันเท่าเดิมเลยอ่ะพี่ เออแปลว่ามันสรุปถูกปะถูกต้องเนอะเพราะ ไอ สอง มันไม่มีผลความเข้มข้นของ ไอ สอง ไม่มีผลต่ออัตราเนอะที่พี่ที่เราได้ดูตรงตารางไปแล้วที่พี่บอกไปแล้วเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแปดสิบสองเนี่ยตอบสองแน่นอนเพราะสองผิด ไอ สอง เออโปรตอนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็น เอช ไอ และอีกอย่างเขากำหนดมาว่า เอช ไอ เนี่ยเป็น เอช ไอ ในปฏิกิริยาด้วยซึ่งไม่ถูกต้องครับผม โอเคเรามาดูข้อถัดไปกันเลย ข้อถัดไปเนี่ย ข้อพี่ว่าข้อนี้สวยนะ ทั้ง แปดสิบสอง แปดสิบสาม เลยสวยจริงๆ พี่ว่าข้อนี้สวย ดอกจันไว้เลย นานๆทีพี่จะชอบจะคือข้อนี้สวยจริงๆนะพี่ชอบจริงๆแล้วพี่ว่าวัดน้องได้เยอะได้เยอะอยู่ ดอกจันไปเลยสามดวงเนี่ยเออเอาไว้กลับมาทวนเล่นๆนะน้อง โอเค มาดู แปดสิบสาม กัน เขาถามว่าอะไร เขาถามว่าถ้าทำการทดลองเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก แล้วนำผลการทดลองมาเขียนกราฟ ใดข้อใดมันจะถูกต้องถูกปะ เราก็ต้องดูทีละกราฟเลย อย่างกราฟแรกเนี่ย เป็นกราฟของเวลากับความเข้มข้นของโปรตอนถูกปะ โปรตอนอยู่ตรงไหนในปฏิกิริยาของเรา โปรตอนอยู่ คือเหมือนเขาใส่ไปตอนแรกเนอะ โปรตอนเนี่ยใส่ไปในตอนแรก แล้วเขาบอกว่า ปฏิกิริยาเนี้ยคือเกิดระหว่างไอโอดีนกับอะซิโตน ซึ่งเกิดได้ดีในกรด มันหมายความว่าเขาใส่ไปในตอนแรกกรดเนี่ยทำหน้าที่เหมือนอะไร feeling เหมือน catalyst น้อง นั่นแหละ แล้วน้องคิดว่า catalyst มันควรจะลดลงแล้วไม่กลับมาปะครับ ผิดเนอะพี่พูดไปหลายรอบแล้วเนอะว่า catalyst ควรจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่อีกอย่างข้อนี้จะไม่ใช่แบบนี้ด้วย ข้อนี้กราฟมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ กราฟมันจะเพิ่มขึ้นเพราะอะไร มันมี เอช ไอ มันมีโปรตอนจาก เอช ไอ ตัวนี้อยู่ กราฟมันจะไม่ใช่รูปนี้ด้วยถึงเขาเขียนมา ข้อนี้จะเป็นรูปนี้หรือรูปนี้ก็ต้องผิดนะ ส่วนจะเป็นรูปยังไงพี่เขียนไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่า มันคือพี่เข้าใจภาพประมาณว่าเออกราฟมันน่าจะแบบคือจากตอนแรกมันคงที่ถูกป่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าลงอ่ะ แล้วไอ้ตรงเหว่าๆเนี้ยมันก็ต้องชิปขึ้นมาเหมือนกันอ่ะ ประมาณอย่างเงี้ยน้อง พี่วาดไม่ค่อยถูกเหมือนกันอ่ะ ชิปขึ้นมาเออ เอาเป็นว่ามันเป็นประมาณเนี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่เป๊ะประมาณนี้ด้วยอ่ะเออมันค่อนข้างวาดยากอะน้องเออพี่พูดเพราะมันมีโปรตอนจากตัวอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยมันเหมือนเอาสองกราฟมารวมกันเป็นผลผลบวกอะประมาณนั้นนะครับน้องเออโอเคมาดูข้อสองต่อ choice สอง choice หนึ่งเนี่ยผิดไปแล้วเนอะไม่ตอบ choice สองนี่คืออะไรเขาบอกความเข้มข้นของไอโอดีนเนี่ยจะคงที่ตลอดเวลาเลย น้องว่าถูกปะน้องบอกเอ้ยพี่ไงพี่บอกว่าความเข้มข้นของไอโอดีนไม่ขึ้นกับอัตราไงมันไม่ส่งผลอะไรกับอัตราแต่น้องลองคิดดูดีๆคือถึงมันไม่ส่งผลน่ะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ลดเปลี่ยนค่าความเข้มข้นของตัวมันนะน้องเพราะว่าอะไรไอโอดีนยังไงมันก็เป็นสารตั้งต้นน่ะเนี่ยน้องเห็นเป็นสารตั้งต้นถูกปะสารตั้งต้นก็ต้องเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องลดลงปะน้องก็ต้องลดลงอีกอย่างไม่ได้ลดลงคงที่ด้วยนะมันจะลดลงแบบไม่คงที่มันจะลดลงอย่างตอนแรกอะเยอะแล้วตอนหลังอะน้อยเพราะอะไร มันต้องขึ้นกับ เอช สาม เออมันต้องขึ้นกับอะซิโตนนั่นแหละ เพราะอะซิโตนอ่ะมันขึ้นกับความเข้มข้นครับถูกปะเออ แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะอัตรามันก็จะเปลี่ยนไป แล้วมันจะส่งผลต่อการใช้ของความเข้มข้นของ ไอ สอง ด้วยถูกปะครับ เพราะฉะนั้น ไอ สอง ก็จะ มาขึ้นกับ ตัวอะซิโตนของเราด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูข้อข้อสองเนี่ยผิดเนาะ เรามาดู choice สามกัน choice สามว่าอะไร choice สามว่า เออ แกน y เนี่ยเป็นอัตราเนาะ แกน x นี่เป็นความเข้มข้นของอะซิโตน จะเห็นว่า เออ เมื่อเราเพิ่มความเข้มข้นของอะซิโตนเนี่ย เฮ้ย อัตรามันก็เพิ่มขึ้นอะ ถูกปะ ถูกดิ แถมเพิ่มขึ้นอย่างเท่ากันด้วยนะ แถมกราฟเนี่ยเป็นกราฟที่ถูกเพราะเพิ่มขึ้นเป็นกราฟเส้นตรง น้องจำตารางของเราได้ปะ ตารางของเราที่ว่า เออ พอเราเพิ่มอะซิโตนเนี่ยสองเท่าเนี่ย เอ้ย อัตรามันเพิ่มขึ้นสองเท่าอ่ะ มันต้องเท่ากันอ่ะ feeling เหมือนน้องเนี่ย เพิ่มขึ้นสองช่องของอัตรา แกน y เนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นความเข้มข้นของ อะซิโตนเนี่ยเป็นสองเท่าเหมือนกันนะน้อง get ปะ เนาะ get เนาะ เออ เป็นภาพประมาณนี้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามถูกของถูกของถูกของถูกอีกแล้วอ่ะ อืม ถูกแน่นอนข้อสามเนี่ย ส่วนสี่เนี่ยมาดูกันว่ามันจะถูกหรือเปล่า สี่เนี่ยบอก เออ เป็น ซี เอช สาม ซี โอ ซี เอช สอง ไอ เนี่ย เออ ความเข้มข้นเป็นของแกน y เนอะ แล้ว x คือเป็นเวลา เขาบอกความเข้มข้นเนี้ยจะเพิ่มขึ้นอย่างคงที่ น้องว่าคงที่ปะ ไม่คงที่เนอะ อย่างที่พี่พูดไป ขนาด ไอ สอง อ่ะ ที่ไม่ใช่เป็นตัวกำหนดอัตรา มันยังไม่คง มันยังลดลงไม่อย่างคงที่เลยน้อง เพราะฉะนั้น ซี เอช สาม ซี โอ ซี เอช สอง ไอ เนี่ย มันจะต้องเพิ่มขึ้นไม่อย่างคงที่เหมือนกัน ตอนแรกมันจะเพิ่มขึ้นเร็ว แล้วมันจะช้าลง เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ถูกป่ะ มันจะตรงข้ามกับสารตั้งต้นที่ตอนแรกจะลดเร็วแล้ว มันจะกลายเป็นว่าลดช้า แล้วก็ค่อยคงที่เนอะ จะต่างกันเนอะ เพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยจะเป็นกราฟสีส้มตัวนี้ ผิดนั่นเอง สรุปก็คือ แปดสิบสาม เนี่ย ตอบข้อ สาม นั่นเองครับผมเป็นคำตอบ สรุปนะครับ ข้อนี้ แปดสิบสองถึงแปดสิบสาม เนี่ย สวยมากพี่ชอบ สวยจริงๆ เขียนดี เขียนดี น้องเอามาทวนเลยนะ เป็นคีย์ข้อที่ดีมากๆเลย ได้ ได้ทวนหลายๆอย่าง โอเค เนี่ย แปดสิบสองถึงแปดสิบสาม ใช่ปะ ข้อนี้ไม่มีปัญหาด้วย ไม่มีปัญหา เป็นปฏิกิริยาระหว่างไอโอ ตอนแรกเราก็อ่านโจทย์ถูกปะ ปฏิกิริยาระหว่างไอโอดีนกับอะซิโตน เกิดได้ดีในกรด น้องก็ต้องดูแลเออ เขาให้ปฏิกิริยาอะไรมา เป็นปฏิกิริยาระหว่างอะไรกับอะไร เกิดในไหน แล้วกรดนี่น่าจะเป็นอะไร น้องก็ต้องเริ่มคิดเออ แล้วเขาบอกว่าเมื่อทำปฏิ เอ้ย เมื่อทำการทดลองเนี่ย อัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วงหนึ่งนาทีแรกเนี่ย เขาบอกโดยเปลี่ยนความเข้มข้นของสารต่างๆ ตามตารางนี้ถูกปะ น้องก็ดูไว้ก่อน ดูแค่คร่าวๆแล้วน้องก็มาดูว่าเออคำถามแต่ละข้อเนี่ยถามว่าอะไร อย่าง แปดสิบสอง เนี่ยเขาถามข้อใดผิด น้องก็ต้องเช็คทุกข้อเลย อย่างพอเช็ค choice หนึ่งเนี่ยเขาถามเออความเข้มข้นอะซิโตนกับกรดอะมีผลไหม น้องก็แค่ต้องมาดูว่า เออ อันไหนที่จะดูได้ว่าเมื่อเราเพิ่มความเข้มข้นอะซิโตนหรือกรดเนี่ย มันมีผลต่ออัตรา อย่างอะซิโตนเนี่ยก็คือเทียบ เทียบระหว่างคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองไปเลยเนาะ คู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองนี้ จะเห็นว่าเออ อันเนี้ยคงที่กรดก็คงที่ พอเพิ่มกรดอะซิโตนเนี่ย อัตราก็เพิ่มเหมือนกันเป็นสองเท่าเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอออะซิโตนเนี่ยเกี่ยว แล้วเราก็มาดูกรดต่อ กรดนี่คืออะไร กรดนี่ก็คือมาดูคู่อื่นก็คือคู่ที่สามกับคู่ที่ห้าเนอะ คู่ที่สามกับคู่ที่ห้าจะเห็นว่า เออ ไอ สองเนี่ยเท่าเดิมอะซิโตนนี่ก็เท่าเดิม มีเนี้ยโปรตอนเพิ่มสองเท่า เอ้ย แล้วอัตราเปลี่ยนจาก สองเอ็กซ์ เป็น y อ่ะ แม้ว่า y จะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งค่ามันจะไม่เท่ากับ สองเอ็กซ์ แน่นอน เพราะว่าเหมือนเขากำหนดว่า เออ เขาเปลี่ยนตัวแปรมาแล้ว ถือว่ามันควรจะเปลี่ยน แล้วน้องบอกพี่ แล้วเออ สมมุติ x เป็นสองเนี้ย แล้ว y เป็นสี่ ค่ามันก็เท่ากันไม่ใช่หรอ แต่สำหรับพี่อ่ะ คือถ้าเขาเขียนมาอย่างเงี้ย มันหมายความว่ามันต้องเปลี่ยนแล้ว ใช่ มันอาจจะเป็นแบบที่น้องพูด แต่ว่า เหมือนคือเขาตั้งใจเขียนมาว่า เออ มันเปลี่ยนนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า x มันเท่ากับเท่าไหร่ถูกเหมือนกันถูกปะ แต่ว่าเหมือนเขาตั้งใจเขียนสื่อมาว่า เออ มันเป็นเท่า มันเปลี่ยนคนละตัวกันแน่นอน แล้วพอน้องอ่ะทำจริงๆอ่ะพอน้องเช็ค choice ไปเรื่อยๆ น้องอาจจะ question mark กดไปก่อนก็ได้ แต่พอน้องทำไปถึง choice สามอ่ะเดี๋ยวน้องจะรู้ เช็ค choice สองกันก่อน เขาบอก choice สองเนี่ย โปรตอนในตารางคือไฮโดรเจนไอโอไดด์ในปฏิกิริยา ซึ่งไฮโดรเจนไอโอไดด์ในปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ถูกปะครับ แต่เขาบอกว่าปฏิกิริยาเนี้ยระหว่างไอโอดีนกับอะซิโตนเนี่ยเกิดได้ดีในกรดถูกปะ เออ แปลว่ากรดเนี่ยต้องเป็น catalyst กรดต้องใส่ไปตั้งแต่ตัวตอนแรกเลย แต่เขาบอกโปรตอนนี้เป็นของไฮโดรเจนไอโอไดด์ในปฏิกิริยาซึ่งไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ของผลิตภัณฑ์ แต่ถ้าเขาบอกว่าเป็นในตารางคือไฮโดรเจนไอโอไดด์เนี่ยยังมีสิทธิ์ตอบให้มันถูกได้นะ ยังมีสิทธิ์ตอบให้มันถูกได้ เพราะว่าอะไรเออโปรตอนเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้มาจากไฮโดรคลอริกไฮโดรเจนคาร์บอเนตไฮโดรเจนไนเตรตได้หมดเลย แต่เนี้ยเขายังเขียนมาอีกเออว่ามันเป็นในปฏิกิริยาเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันข้อเนี้ย choice สองเนี่ยผิดแน่นอนยังไงก็ผิด ส่วนพอเรามาดูสามถูกปะเอ้ย y เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ เรามาดูกัน เออพอเราคิดคำนวณถูกปะพอเราเทียบเนี่ย เราจะเห็นว่าอย่างคู่ที่สองกับสามเนี่ย จะเห็นว่าอะซิโตนกับกรดเนี่ย ความเข้มข้นเท่าเดิม แต่เพิ่มไอโอดีนถูกปะเป็นสองเท่า เอ้ยแล้วอัตรามันเท่าเดิมอะแปลว่าไอโอดีนของเราเนี่ย มันไม่มีผลและเราไม่ต้องสนใจไอโอดีนของเราเลย เราก็ดูแค่ว่ากรดเนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่ พอทีนี้เราก็มาดูคู่ที่ สองเอ้ยหนึ่งกับสี่ต่อ ว่าเอออะซิโตนเนี่ยเออเราไม่สนใจไอโอดีนแล้วนะเพราะไอโอดีนไม่มีผลอะซิโตนเนี่ยเท่าเดิมกรดเพิ่มขึ้นสองเท่าถูกปะเส้นสีส้มตรงเนี้ย เอ้ยอัตราก็เพิ่มสองเท่าอ่ะแปลว่าถ้ากรดเพิ่มกี่เท่าตัวอัตราก็เพิ่มเท่าตัวนั้นด้วยถูกปะแล้วก็จะหา y ได้แล้ว เพราะอย่างคู่สี่ ห้าเนี่ย ไอโอดีนกับอะซิโตนเนี่ย ไม่ใช่สิคู่สามกับห้าเนี่ยไอโอดีนกับอะซิโตนเนี่ยเท่าเดิมเลยความเข้มข้นแล้วมีโปรตอนเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าแปลว่า สอง เอ็กซ์ ก็ต้องเพิ่มขึ้นสองเท่า สอง เอ็กซ์ คูณสองก็ต้องเป็น สี่ เอ็กซ์ ถูกปะ น้องก็จะได้แล้วเออว่ายังไงอ่ะข้อหนึ่งก็ถูกด้วยแน่นอนแล้วข้อสามนี่ก็ถูกด้วยเช่นกัน ส่วนข้อสี่เนี่ยเขาถามว่าเออถ้าเขียนกราฟระหว่างความเข้มข้นของ ไอ สอง อ่ะแกน x กับอัตราแกน y เนี่ยจะได้เส้นตรงที่ความชันเป็นศูนย์ถูกปะ เออทีนี้ก็วาดกราฟก็จะได้วาดกราฟอย่างนี้ว่าเออ ไอ สอง เนี่ยเป็นแกน x และอัตราเป็นแกน y โดยที่มีรูปกราฟเนี่ยเป็นเส้นตรงอย่างนี้ น้องรู้ว่าเออ ไอ สอง เนี่ยไม่มีส่งผลต่ออัตราไม่ว่า ไอ สอง จะเป็นเท่าใดอัตราก็จะคงที่เท่าเดิมเอ้ยมันก็เหมือนรูปกราฟนี้ปะถูกปะจะเห็นว่าเอออัตราเนี่ย a เท่าเดิมตลอดเวลาเลยแล้วทั้งที่ ไอ สอง เนี่ยเออเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ว่า ไอ สอง จะเป็นเท่าไหร่อัตราก็ยังเท่าเดิมเนอะถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟข้อสี่นี้ก็ถูกต้องด้วยเช่นกัน เออจะเห็นว่าเออข้อนี้สวยมากอย่างที่พี่พูดไปเนอะ ไม่มีปัญหาจุดใดเลยสามารถเคลียร์เรื่อง question mark อะไรต่างๆได้หมดเลยเนาะ โอเคมาดูแปดสิบสามต่ออีกเขาบอกถ้าทำการทดลองเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้ว นำผลการทดลองมาเขียนกราฟจะได้กราฟข้อใดน้องก็เช็คทีละ choice เลยอย่าง choice หนึ่งคือเป็นโปรตอนถูกปะโปรตอนในที่นี้คือเป็น catalyst หรือว่าตัวเร่งเนอะมันควรจะเป็นกราฟที่ตรงแล้วก็โค้งลงมาแล้วกลับมาที่เดิมแล้วเท่าเดิมถูกปะครับน้องจำได้เนอะแต่ทีเนี้ยข้อนี้ก็ไม่ได้ตอบแบบนี้ด้วยเช่นกันมันควรจะเป็นลักษณะที่แบบมันมี H บวกของตรงเนี้ยมาด้วยและอีกอย่าง H บวกตรงนี้มันจะเพิ่มแบบ แบบ แบบตอนแรกมากๆแล้วหลังๆจะคงที่ถูกปะเพิ่มขึ้นน้อยลงมันก็จะแบบเอาอันเนี้ยมาบวกกันด้วย ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเอา กราฟที่หนึ่งตรงเนี้ยกับกราฟที่สองเนี้ยมามารวมกันซึ่งพี่วาดพี่วาดไม่ออกพี่พูดงี้ดีกว่าเออพี่วาดไม่ออก เออส่วนอย่างสองเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งอ่ะยังไงก็ผิดแน่นอนเนอะ อืม ส่วนอย่างสองเนี่ยเป็นยังไง สองนี่ เขาบอกเป็นกราฟของไอโอดีนใช่ปะกับเวลา กราฟไอโอดีนเนี่ยมันเป็น เออสารตั้งต้นถูกปะแปลว่ามันต้องลดลงแล้วก็ไม่คงที่ด้วยมันต้องลดลงในตอนแรกอะมากๆและตอนหลังอะต้องน้อยถูกปะอย่างที่พี่ได้พูดไปเพราะแม้ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ความเข้มข้นของมันไม่ได้กำหนดว่าอัตราเกิดเท่าไหร่ก็ตามเพราะมันไม่เกี่ยวกันเนาะ อัตราคือในปฏิกิริยาเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับความเข้มข้นก็คือตัวนี้ถูกปะแปลว่าเวลาเกิดอัตราอัตราไม่คงที่แน่นอน มัน ไอ สอง ก็จะไม่ลดอย่างคงที่เช่นกัน และก็จะไม่คงที่อย่างนี้ เพราะถ้าคงที่อย่างนี้หมายความว่า ไอ สอง ไม่เกี่ยวกับตัวปฏิกิริยาของเรา มันต้องเป็นแบบกราฟ ตอนแรกลดมากและตอนหลังลดน้อยจนคงที่นั่นเอง ซึ่งข้อ choice สองก็ผิด ส่วน choice สามเนี่ยถูกต้องเพราะว่าอะไร เหมือนกราฟเนี่ยเป็นกราฟเส้นตรงถูกปะเหมือนเป็นการบอกเอออะซิโตนเพิ่มเท่าตัวนี้ อัตราก็เพิ่มเท่าตัวนี้ ซึ่งมันตรงกับตารางที่เรามีถูกปะครับน้อง เออว่าพออะซิโตนเราเพิ่มสองเท่าเนี้ยอัตราก็เพิ่มสองเท่า choice สามเนี่ยยังไงก็ถูกแน่นอน ส่วน choice สี่เนี่ยมันเหมือนกับสองเลยนี่เลย มันเพิ่มมันไม่เพิ่มคงที่น้อง มันต้องเพิ่มอย่างตอนแรกอะเพิ่มมากๆ แล้วตอนหลังมันเพิ่มน้อย เพราะฉะนั้นน่ะสี่ผิดแน่นอน สรุปนะครับ สรุปยังไงก็คือ แปดสิบสอง เนี่ยตอบ สอง นั่นเอง และ แปดสิบสาม ตอบข้อ สาม ครับผม เป็นคำตอบของข้อนี้ อืม ข้อนี้ดีนะ เอาไว้ทวน เอาไว้ทวน โอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือสองกำลังสี่เป็นไงตัดกันได้เลยเหลือตอบหนึ่งนั่นเองเป็นสองกำลังหนึ่งเนาะสองกำลังหนึ่ง
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
ตอบข้ออะไรเลย ข้อสามกันเลยโอเคปะ